ทุกท่านนะก็ถึงแล้วนะเดินทางมาถึงแล้วนะวังปู่ปาริจิตนาคราช นี่นะครับก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะหลายอย่างเลยนะ ก็ปรับพื้นที่นะเอาดินมาใส่ปรับพื้นที่ โอ้ไม่ได้มาอาทิตย์หนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดู รออัปเดตนะฮะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับมาถึงโดยสวัสดิภาพนะครับสำหรับอาทิตย์นี้หยุดยาวสามวันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม ก็เข้าพื้นที่แล้วนะครับกำลังจะเข้าพื้นที่นะครับ จำกันได้ไหมเอ่ยที่ไหนกัน นี่คุณไหมฮะ กี่ป้ายบ้านนะครับด้านกุดเรือคำนะครับ นี่ไฟแดง ถึงแล้วนะครับไฟแดงเมื่อกี้ เจอไฟแดง เหยียบแยกไฟแดงนะที่ ทำใหม่นะครับ เสร็จสมบูรณ์สวยงามนะครับ ด้านขวามีเซเว่นนะฮะเนี่ยถ้าเลี้ยวขวาไปเนี่ย เซเว่นนะนี่มุ่งหน้าเข้าจำปาดงนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเดินทางมาถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ดึกเลยนะวันนี้เลิกการค่ำ จำปาดงนะข้างหน้า หมอกเริ่มลงแล้วนะอากาศเริ่มหนาว เมื่อเช้าน่าจะมีหมอกนะแถวจำปาดงแถวกุเรือคำ อากาศเย็นนะอากาศเย็น อุณหภูมิก็เริ่มลดลงแล้ว จำปาดงแล้วนะผมจำปาดงซิตี้ จำปาดงเหนือ จำปาดงเหนือ ทาง ทางเบี่ยงนะทางเบี่ยง เบี่ยงขวา เบี่ยงขวาเล็กน้อยนะฮะเนี่ยมาละเบี่ยงขวาเล็กน้อย เนี่ยมุ่งหน้าเข้าสู่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ เราดูกันไปยาวๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ส่งมาให้นะฮะแอด มาโดยตลอดนะครับ ตรงนี้ไฟก็ส่องสว่างนะครับ โอ้ต่อไปถึงลานปู่จะสวยมากนะเสาไฟ ก็รอดูนะรอดู ความงดงามความสวยงาม ถนนเส้นนี้ โอ้หมอกนะขาวๆนะ ก็หยุดยาวนะฮะหยุดยาวสามวันอาทิตย์นี้ ก็เต็มที่เลยนะครับเต็มที่กันเลย ทีเดียวเชียว นี่นะครับถึงแล้วนะครับวังปู่ปาริจิตนาคราชขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ โอ้โหเปลี่ยนไปเยอะเลยนะนี่ด้านหน้านะครับโอ้โหเดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้เช้านะมาอัปเดต เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาอัปเดตกันนะครับ สำหรับการ เตรียมพื้นที่นะเตรียมพื้นที่เตรียมงานเพื่อที่จะ ต้อนรับนะฮะ วัน บวงสรวงนะฮะวันบวงสรวงองค์ปู่ อัปเดตนะครับผมอัปเดตเอาดินมาเข้านะ เอาดินมาเข้า หน้าห้องน้ำนะครับ นี่ครับปรับลานนะครับปรับลาน ปลูก ปรับลานปลูกนะฮะ เห็นไม่กล้า ปลูกต้นไม้เพิ่มนะครับ พอมาถึงแล้วนะครับผม